लॉप्ली मे जी से माधोनीक उन्स्रो बना मा अच्छा मेस्रद रो छ मा मेसन दुआ सींगीत मात माँ पेटन आओने मा का तो ने ग्रीका ख्यादे सिंगी तो मापू खमे कपू आठ फिटेन उते हे हा मेला အော်ဒါဒီပေါ်ဒီပေါ်ဒီပေါ်တဲ့ရရှိတဲ့တယ်ပဲမြင်တယ်။နော်မဝေရှုချက်စီလို့တော့ခါ။ဣပူဖေပူလိုမျိုးတေးစင်းလို့ပရာရှုဒ်တဲ့ဟက်အဝပုံရက်ကလပရာဝေစင်းဧထက်ပုံရက်ကလပနီ။နော်ဝါစတီရှူရီကစီဝေရှုစင်းရီရှုပုံမဟီကြီးစီရီနော်မမတ်တော့ခါ။ဖိဒါစင်းရီကစီပုံနဘနီ။မအမေရိကန်တမဒါတက်ဆေးဒေါနာထရပ်တက်ဆေးပရာအမေတဲ့ जे ले टेटोदे हेमापा ठेसिटेका कालोपा हेमापा आे अद खुख्यापरा चल लु पगे न सिंगीडो तो माटोम धेसुटेका मेस्रे बेदारोमीका छोफा सिमचि का माटोम पेतना दरुद सिंह डोटो हैतना दरुद ए माटोम सैन अमेरिका तम डोनाल्ड ट्राम्प हे ठे से सिम से कान पड़ा चल लु पगे खेना पग පට කඩු පේ න සිට ටක හැ නර සි ට ටේ න හැ මට කුට ැ සි ටේට ම ප ලචකූන පික පා කන ටේකැ නරා මා වසී සේක සින මා අලම උටවර පුන මරලක හැ මේ සසා ක පේට ඔහුනක හැ අක මාටේ ෝ නේ බයකුට කිය මර කන වශ ල තිනෑ ගක කු කිය න ဒါရခိနမဘဝဲရှာရောချန်ရဲ့အပလောက်မှုကုနမကိုဖရမေးချွပေးနေရှင်းနေဂူလေးကူလာအစီမလိုက်ဆေအိုတီချေတင့်တဲအိုကုနာဘရှာရောချန်ရဲ့အပလောက်မှုကုနာဝဲငှောက်ကိုအစီနာအူခောဒါရခိနနီတလေးမငျက်ချွငျက်ချွအေဗလောပ ्ला အစီနီတလေးမငျက်ချွငျက်ချွအေဗလောပ ्ला အစီနီမြူနာတုမတမော်တမဲကေယျရှုတဲပေးနာပျက်စင်ရတုဟဲ့နော်ပြရှုတဲခလူပတဲ့အဖျိပိပိ อภิจักเป๊มีนก็ไปได้ไปชูเนีไปแยพนเลหลไปได้ไปชูเทคซดองไลก็เทพ่นก็เลยใ้บ้าเวชินเย่เวทีเจดีเดนอะไรให้นะมาอักษรก็ผลลี้ยลเลยแบบไปหลบปลักกุลาเพยอันอะไรให้อพลอมูงแง่จุยแง่จุยนี่เมีน่ราอักเบอร์าเบอร์ให้นนี่มาเลลาใบนะซาเบอร์เลลาใบ นำ้ำมาเวปลาบีปลาลูโดนีปลาบีไปสิโตหะนราปลาบีไปสิโตนราไอ้สิมาชุดเดสิมาชุดเดครัมันนี่ไปโตหะก็เอ้ดาราหน้ามาครั้งนัดนั่เหดาราหน้ามาชุดเดนดี่อสิเมี์เต้ยดาราต์ลิงเอจุิงเอจุิงเวปลาไอสิเนี่ยมีนาตัวไอ้สิพีเปเวปุ่นก็เห็นคุณเนี่ยหน้ามาชุดเดยอ้สิมันนี่ไปโตโลชุดเดย์ไอ้สนมาโลปลาเราพิชิตตึ้มมาชุดเดย์นี่หนูถากไอ้ปนัวนก็เห็น เพราะฉะนั้นน่ะเวณีนราเปมาเพชรอรัญแอปลอมมุนะมาชินนี่แอปลอมมุมาโดนี่ชินนี่แอปลอมมุมาโดเจเปเฮเปซิเปเดชูเทโลกะเปเฮเทโลกะน่ะเทนมา3ตะแกเดอูจัมเมดออนไลนกุมะโอลอเวณี3ตะแกเดจัมเมดออนไลนกุมะโอปาวดัลวะจะอิสไสชอวะนะชินนี่จัมเมดออนไลนกุมะนิวะรีพอร์ตลาพาเจกุลิกุลออนจะพากะสินะ

मेटेरा भे मा सिटो लाइव क्लाइयान ग्रीन का हे वै तो से तो तो है। ना बैक्यान ग्रीन कार बाबे ना बारा प्याने जे वे हे वे प्लॉ मू हे थे हे मा तु लो लाओ टो बे इनको है नाकुल लुलाई हिरासि बैक्यान ग्रीन का ओ ဟေ့ပိတားစိဟန်ရိုတပူနော်ဟေ့မာရဲ့လောပင်ကြီးနိမေဟိကစက်ပစီစိရှောရှဂရကတာရိုတပူပူရှောနကရဲ့အတရိုတဖိဖရေရှောပတန်ညိတော့ပြတနာကိုပတစီဟန်တို့ညားတော့ဝက်ပလုံကိုစကွင်တို့ညားပေပလုံတို့မြေချောင်းတော့မာအရေးလောပင်ကြီးနိအကေရှားပစ္စည်းညိတော့ခပ်ပစ္စည်းညိတော့စိစိကေမြို့တေပစ္စည်းညိတော့နော်လားလောအေလောပေရှာခေအရေးလောပင်ကြီးဘုနောက สิเยเตนเอาท์ทร์ไปราทรินอลล์นอลลัวเปกรีการ์คุกค่ให้นมาอัลลอเอลปิชานีอังกุฎูเล่นี่เดอร์แบกแค่ในกรีนกานะสิหนอมมจ้าจอบไปเดอร์อักลูว่าเคนมันกูไปตีเล่นี่เฮ้ยเซบสิสิโลชอตเพื่อกรีกาเฮ้ยดี๋ินอทรกจัไปเดอร์อัลูสินอมมีไปเดอร์อัลูน่มายูเล่ปิงเงเฟลเล่ปงเงอลอเอเชื่อเคตาลอดอก็สิเปียเนอาท์ทัวดาวโรปาร์

ป็ปอจด้เลี้ยกจหนักูจะเต้ยแกนนอกรีกสิปดาปลากระเบนงูสีวหนอเป้เดออุ้ิลนีพิชาเห็นมักรีการมันใช่ไม่เพนี้เมริกาพมจ้าแกอริกเราป่ออีกอกปลากควาเกินที่มาตุสมสศวะปลาเบฮีกินมาปลาเบตุงเนี้ยราทวะทอผุหน้าก็แห่ในระแวอปลาอุ้งูไป็กวิกฤติีการเป็นไม่จวาเบลฟิมาไป็กวิกบติบ้านนี้เป็เห็นอะไรทีเห็นมา

เวลแชร์นี้ปล่ยมูเป็นมีจอสิบได้เปคุยสิควากินทีนมาเป็นลมเมจอเริ่มมีจอนบาลโลสิบสิ่งนเป็นโลดับเบลก็เชื่อเค่เป็นเมยเอสพีลับเบก็เป็นสิ่งตั้มาไปคุยใช้ค่ากินนะไปก็เห็นแค่ไปคุยสินะที่เนียสิจะเีไม่ได้คุลีกุลาวนะคุยเรื่อยยาเนียสินี้ สิปลากเปียวข้าเกี๊นะมาเป็นูปลากสันเปี้กเย่เบเกนอเมริกาเฮนะมาพรีมมาเวมาดูเวกเยะสิปลากเฮนะมาเอมานีดูไปด่าเบเกกเปี้ยวปลาหมูเย่ก็อร่อยฟุ้อร์ปลาไปก็เฮสิปลากเปียวข้าเกี๊น่ะมาเป็นเลยดูเยะเสเองงีมาดูเป็ูปลากเนี่ยพิฮกิมกทักก่บันน่ะเวโลซ่าพรมเบ้งงี้ไปก็เฮน่ะเบเกนอเมริกาเราสิเปียตนาเวน่ะมาสิสินนาเป็นนะมันนอร์จัไปด่กัลลูน่ะ พเจตนาโทรศัพโอ้ในามาเยะเลิปเงยงูดูเลิกสิงเีปะถาเจ็ปุนนกนรนหนฮะคุณเม่มาเบเก้นกรีนก็นามาอุชอมอ่าเส้นเนียปีจีเลนี้อปีเลนี่เนี่ยไให้โตเส้นเนียปีเีเลนี้ดารานามาเกนี่โอ้ตัเล่นนั่งเล่นมาหีมาเทะตั้งนานนานวันนีหนมาเทะอันนี้เะเมือนอะไรคุณแม่เราเส้นเนี้ยอุนิเพยไปดูเพลิดอ่ะทัพปุ้นหน่อยกอะ Gece pekiçim ama mi diyor? Tabi ben bu beni ben oturmuş